เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับ วันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะผมห่างหายไปกันหนึ่งอาทิตย์เลย ก็ขออนุญาตนะครับผมสวัสดีปีใหม่สำหรับชาวเกมเศรษฐีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อีเวนท์ที่เข้ามาใหม่นะผมก็คือสวีทโดยอนนะครับผมเป็นการย้อมสีเนาะซึ่ง มันย้อมสีที่ถือว่ามันแต่ว่าผ่านมันก็ให้กลางๆแล้วกัน ให้แบบให้กลางสุดแล้วอะ เฮ้ยแบบโอ้ สุดๆแล้วด้วยนะครับผมก็คือความสามารถพิเศษนะครับผมก็คือจะมีการชาร์จโล่นะครับผมจะมีการชาร์จโล่นะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของเคลื่อนย้ายแม่เหล็กอ่าเมื่อเริ่มต้น turn อีกอันหนึ่งก็คือใน turn ของฉันนะผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะนำสิ่งอัญเชิญแล้วก็แปลงฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกเนาะส่วนอีกอันหนึ่งก็คือใช้ทอร์นาโด หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการเคลื่อนย้ายเอ่อของจากนักอัญเชิญแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สลัดแผนที่หิมะ ส่วนอีกอันหนึงก็คือจะมีชาโลซูเปอร์นะครับผมก็จะมีเคลื่อนย้าย แล้วก็จะเป็นอี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นำสิ่งติดตั้งออก ก็มันก็คือโดยอนอะมันก็คือโดยอนในร่างปกติแต่สลับเฉยๆ มันเป็นการสลับคอร์สเฉยๆนะครับผมคือคอร์สมันจะมีตั้งแต่ไอ้คอร์สเริ่มต้น turn เนาะคือสลับ แต่ถามว่าคนที่ไม่เติมคอร์ส โหดไหมสำหรับตัวนี้ เอ่อถ้าในมุมมองใช้ออฟใช้พวกแบบออฟกันมาเบิลอะเป็นตัวกันอะผมว่าอืมมันก็โหดอยู่แหละ แต่ประเด็นคือต้องอย่าลืมว่าบางทีเขาก็ต้องแบบว่าอาจจะต้องเล่นแบบพวกอย่างอื่นด้วยเลยว่าได้นะครับ โอเค ก็ จะดูดูจากทรงและจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ถือว่าเอามาเล่นใน เชิงของสายล้มแบบเต็มตัวแบบเต็มแบบเต็มจ๋าๆเลยนะครับผม ก็ความก็คืออัปเดตก็จะมีไอ้แพ็กสุ่มซีรีส์เนาะก็ผมคงไม่หวังอะเพราะว่าบางทีผมก็มีโอกาสได้เกลืออยู่แล้วไงเออ มีโอกาสได้เกลืออยู่แล้ว สุขสันต์วันปีใหม่ก็สะสมโอเค ก็วิธีการหานะผมสะสมนะผมอ่าผู้อ่าแล้วก็วัตถุดิบแล้วก็ไข่มุกนะผมอย่างละสองใบเพื่อแลกเป็นวัตถุดิบโดยอนสะสมนะครับผมให้ครบเลยห้าใบ สะสมให้ครบเลยห้าใบเพื่อแลกเป็น Evo Sweet โดยอนแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบเป็นตำนานคุณก็ต้องแบบเติมซื้อแสงตำนานอ่ะอ่า แต่ก็มีวิธีให้แลกก็คือใช้ห้าใบเหมือนกันนะครับผมส่วนถ้าคุณอยากได้อัญมณีก็ใช้ไปเลยแปดใบว้าวก็ถือว่าแพงอยู่นะ <laughs> ถือว่าแพงอยู่ส่วนตัวละครที่กลับมาอีกครั้งก็ถ้าเกิดมีพระอภัยมณีเนาะเติมตำนานก็จะได้เป็นตำนานพระอภัยมณีอืมก็ถือว่า ดูรวมๆแล้วมันก็ได้อยู่อะเออมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ได้มันก็ถือว่าให้ผ่านอยู่อะอืมก็ลองดูแล้วกันว่าใครอยากจะทำแล้วส่วนตัวแล้วผมว่า มันก็น่าทำอยู่อะแต่เพชรผมไม่พอด้วยไงแล้วถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้เหมือนกันนะผมมันก็เล่นได้ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนะผมจบคลิปเพียงเท่านี้ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้กันนมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ